ศึกปะทะกิกันเต้ บอสลับ รวบรวมตาพระพุทธรูปได้ครบ6อัน ซื้อกันตั้ง ยังเอาอ่ะ โอ้ย โอ้ โหยังโหด โอ้ย อ้าว โอ้ยโอ้ยพลาดเลย โอ้ย ดีว่ามันอึดอัดถึงมันจะตีแรงก็เถอะ ลัง ศึกอีกันเต้ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ โอ้โห เราไม่เคยมาก่อน ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นี่โอ้ยโอ้โห ไม่โอ้โห เฮ้ยเลี้ยวโอ้โหมาแล้วระเบิดพระสุธา นี่ เรียบร้อย จ้า สือกันตัง ว้า วัตถุดิบแก่นใจ หัวใจศิลา เอาไว้ทำอะไรจ๊ะ เวทนาขันธ์